สิงโตกับเสือดาว สวัสดีท่านสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ข้าได้ยินว่าท่านเป็นเจ้าป่าแห่งพื้นป่าแห่งนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว เจ้ามีอะไรกับข้าหรือเปล่า เจ้าถึงเข้ามาในอาณาเขตของข้าเช่นนี้ วันนี้ข้าจะมาเพื่อขอท้าท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าต้องการท้าอะไรข้าล่ะ เจ้าว่ามาเลย ข้าพร้อมรับคำท้าเจ้าทุกอย่าง ข้าขอท้าท่านออกไปผจญภัยกับข้านอกอาณาเขตของท่าน ท่านกล้าไหม กล้าสิ แต่ว่าแล้วทำไมข้าต้องไปด้วยล่ะ ในเมื่อเขตของข้าก็มีที่ให้ผจญภัยตั้งหลายที่ ก็ในเขตของท่าน ท่านรู้หมดแล้วนี่ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไร ก็ใช่นะสิ แล้วอีกอย่างข้าก็มีความสุขสบายดีในเขตของข้าอยู่แล้ว ใช่ ท่านพูดถูก แต่การที่ท่านอยู่ที่เดิมๆ มันอาจทำให้ท่านเจอแต่สิ่งเดิมๆ สู้ออกไปผจญภัยกับข้า ท่านจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ก็ได้นะ อืม เจ้ามีเหตุผลนะ โอเค ตกลงข้าจะไปผจญภัยกับเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องอย่างนี้สิ ท่านสิงโตเจ้าป่า แล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ออกเดินทาง พวกเขาทั้งสองเจออุปสรรคมากมาย ทั้งป่าทึบมากที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ต่อด้วยการปีนภูเขาที่สูงชัน ซึ่งไม่มีเถาวัลย์ให้เกาะเลย มีแต่ก้อนหินทับซ้อนกันเต็ม และแม่น้ำที่เชี่ยวกราด แต่ทั้งหมดนี้พวกเขาทั้งสองก็ได้ก้าวผ่านมันไปอย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องหยุดและช่วย นี่นี่ท่านสิงโต นั่นใช่เจ้าช้างน้อยใช่ไหม ทำไมนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เจ้าอยากรู้เจ้าก็ไปถามสิ ครับท่านสิงโต นี่เจ้าช้างน้อย เจ้าเป็นอะไร ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวล่ะ หนูหลงทางกับแม่ และโขงช้างค่ะ ท่านช่วยพาหนูไปตามหาแม่และโขงหน่อยนะคะ โธ่ น่าสงสารเหลือเกิน เอาละ เดี๋ยวข้ากับสิงโตจะพาเจ้าตามหาแม่และโขงของเจ้านะ และทั้งสองก็ได้พาช้างน้อยออกตามหาแม่และโขง โดยที่ทั้งสองจะผลัดกันวิ่งไป เพื่อดูสถานที่ต่างๆ และก็มาอยู่เป็นเพื่อนช้างน้อย จนกระทั่งเสือดาวได้เจอกับแม่ของช้างน้อยและโขลง และแม่ก็ได้กล่าวขอบคุณทั้งสอง ท่านสิงโต ท่านเสือดาว ข้าและโขงขอบคุณมาก ขอบคุณท่านจริงๆที่พาช้างน้อยมาส่งแก่พวกเรา ไม่เป็นไรหรอกจ้า พวกข้าทั้งสองยินดีช่วยเหลือช้างน้อยอยู่แล้ว และทั้งสองก็ได้กล่าวลาช้างน้อย แม่ช้างน้อยและโขลง แต่ระหว่างทางเขาทั้งสองก็ได้เจอกับนกที่ติดอยู่กับตาข่ายของนายพราน แต่ทันใดนั้นนกก็เอ่ยขึ้นว่า ท่านเสือดาว ท่านสิงโต ช่วยข้าด้วยเถิด โอ้ เจ้านก เจ้าไปทำอีท่าไหน ถึงติดตาข่ายของนายพรานได้ละนั่น ข้ามัวแต่คุยกับเพื่อน และไม่ได้มองด้านหน้า เผื่อรู้ตัวอีกที ข้าก็ติดกับดักของนายพรานเสียแล้ว ฮ่า แล้วเพื่อนเจ้าไปไหนล่ะ เพื่อนเพื่อนของข้าออกไปตามหาคนเพื่อมาช่วยข้า แต่ก็ยังไม่เห็นกลับมาเลย เอาละเอาละ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเจ้าเองนะ และพวกเขาทั้งสองก็ได้ช่วยกัน โดยใช้เล็บที่แหลมคม เกี่ยวตาข่ายจนขาด แล้วเจ้านกน้อยก็ได้รับอิสระ และกล่าวขอบคุณสิงโตกับเสือดาว และก็บินจากไป พวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับสัตว์น้อยใหญ่อีกหลายตัว แต่พวกเขาทั้งสองก็สามารถช่วยได้ทุกๆตัว ด้วยความว่องไวและไหวพริบของเสือดาว ส่วนสิงโตนั้นเขาก็ใช้พละกำลังและเสียงคำราม เพื่อขู่ไล่ศัตรู ทั้งสองมองหน้ากันและก็หัวเราะ พวกเขาคิดว่าถ้าหากพวกเขาร่วมมือกันเช่นนี้ พวกเขาย่อมสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกๆอย่างได้อย่างแน่นอน และพวกเขาทั้งสองก็ได้มาถึงยังยอดเขา พวกเขาได้มองเห็นพระอาทิตย์ที่กำลังตก ซึ่งมองดูสวยงามมาก นี่นี่เสือดาว เจ้าดูตรงนั้นสิ ทิวทัศน์สวยงามมากเลย ใช่ใช่ ตรงนั้นก็มีแสงพระอาทิตย์กระทบกลับมา ดูสวยเหมือนกันนะ เจ้าสิงโต ใช่ใช่ ข้าคิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่ได้ออกมาผจญภัยกับเจ้า เจ้าเสือดาว ข้าก็คิดไม่ผิดเหมือนกัน ที่กล้าไปชวนท่าน เพื่อให้มาเป็นเพื่อนของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า สรุปแล้วข้าโดนเจ้าหลอกมาหรือนี่ เปล่าหรอกท่าน เพียงแต่ข้าอยากให้ท่านได้ออกมาเจอสิ่งใหม่ๆ ก็เท่านั้นเอง ข้ายอมรับในคำพูดของเจ้านะ ถ้าข้าไม่ออกมาจากอาณาเขตของตัวเอง ข้าก็คงไม่มีวันได้เห็นสิ่งที่สวยงามเช่นนี้ และที่สำคัญก็ยังได้ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ของเราด้วย และข้าก็คงไม่ได้เจอเพื่อนแท้เช่นเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าขอบใจท่านมากนะ ที่รับข้าเป็นเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ายินดีรับเจ้าเป็นเพื่อน และตั้งแต่นั้นมา พวกเขาทั้งสองก็ได้กลายเป็นคู่หู ในการออกไปผจญภัยด้วยกัน พวกเขาทั้งสองเรียนรู้จากกันและกัน และพิสูจน์ให้เหล่าสัตว์ป่ารู้ว่า ถึงแม้พวกเขาทั้งสองจะต่างสายพันธุ์กัน แต่ถ้าเราร่วมมือกัน ทุกอย่างก็สามารถผ่านไปด้วยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การร่วมมือกันมีความสามัคคีช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายขนาดไหน ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบาย เหมือนกับสิงโตและเสือดาว จบแล้วนะคะ